เอ้าใครเขาจะมาขึ้นรถตำรวจวะนะ ไปเรียบร้อยเสหนุ่มอยู่ๆจะมาขึ้นรถตำรวจ <coughs> โตไปจะมาทำอะไรโตมาชิกูลู เฮ้ยทำไมแต่งตัวแบบนี้กันเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มีคดีปล้นเนี่ย
ไม่ครับไม่ไม่ใช่ผมไม่ผมผมแต่งตัว
ไม่ครับ ไม่พูดพวกผม
เฮ้ยแล้วไม่แล้วถ้า
roleplay กับเพื่อน
ไม่แล้วทำไมแต่งตัวอย่างนี้ครับ
ไม่ อ่ะอ่ะ
ว่าเองหรือเปล่าที่ไปปล้นเขามา
ผมไอเนี่ย ไม่ใช่ก็ ไม่ไม่
เสียงเสียง แหบช่วงนี้แบบตะโกนบ่อยครับผบ
มั่นใจว่าไม่ใช่โจร
ไม่ไม่ใช่
เออโอเคโอเคโอเค
ตะโกนบ่อย
งั้นก็พวกคุณก็ระวังด้วยช่วงเนี้ยโจรมันระบาดไงใช่ไหมไอ้พวกชั่วพวกเนี้ยเข้าใจกันไหม
อ้าว
อ๋อครับแต่แต่มัน
เพราะ
ครับ
ปล้นไม่ค่อยมันปล้นไม่ได้ครับผบตำรวจหมอไม่ครบ
ว่า เพราะเพราะว่าโจรโจรมันไอเนี้ยโจรมันเออเขาเรียกว่าอะไรวะมันใส่หัวม้าพวกคุณระวังด้วยถ้าเจอคนใส่หัวม้าพวกคุณบอกผมด้วยนะ
ผมหมา มีดีแต่เขาเขาใส่เสื้ออะไร
แล้วใครเขาว่าอะไรวะน่ะ รู้หรือเปล่าว่ามัน มันห้ามบัฟ ถ้าไม่มี story มันห้ามบัฟร้อยนะเขารู้ตัวไหมนะใครวะนะ ไปแคปชื่อไว้ก่อน เดี๋ยวผมแคปชื่อไว้ก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ เส้นทางแม้จะไกลแม้จะฝันนานต่อไป มันยังเดินไป โตมาโตมาโต โตมาชิกูลู เมื่อกี้ใครครับไอคิวไง เดี๋ยวนะแค่มันดัดเสียงพวกคุณก็จำมันไม่ได้แล้วเหรอไอคิวไง ไอ้หลุมเงินแดงมามาเงินแดง หลุมเงินแดงมามา โทรศัพท์เอกอะเฟิร์น
ถามเขาดูดิผบครับ
ผบครับเมื่อกี้ผมจะมาต่อเลขสองครับ ผมปิวครับเมื่อกี้
อ๋อไม่รู้ครับพอดี พอดีหลุดแล้วก็น่าจะหลุดเลยครับไม่ไม่น่ามาจอดฮะ
ไม่ใช่ครับจะมาต่อเทคสองให้ผบได้เล่นไง
ตัวอะไรวะน่ะ พนมตัวเล็กห้ามเล่นกิจกรรมนะครับ
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กห้ามเล่นกิจกรรมนะตัวเล็กตัวเล็กรู้ไหม
โอ้ย
ตัวเล็กครับห้ามเล่นกิจกรรมนะครับ
ตัวเล็กทำในกิจกรรมนะเข้าใจไหม
ครับได้อย่างนี้คนละแก๊งใส่ชุดเดียวกัน มันได้ป่ะผบ
ตัวเล็กห้ามเล่นกิจกรรมครับตัวเล็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน
ไอ้เต้าตัวเล็กห้ามเล่นกิจกรรมครับ
วันนี้อากาศดีเราไปเที่ยวเลยกันเถอะชอบใจชอบใจเที่ยวไปฝากว้ายใหญ่อยู่เต็มตาเต็มตา
หัวจะปวด ขอบคุณสำหรับการกดติดตามใหม่ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ thank you thank you ครับ ผมโดนจับเรื่องครับ ตัวเล็ก ห้ามเล่นกิจกรรม เจลเพื่อให้ออกจาก กิจกรรมงับ เจลหนึ่งนาทีแป๊บเดียวออกครับ เดี๋ยวนี้โจรเยอะ โจรในนี่อะดิ โจรในเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะโจรไอ้ไอ เขาเรียกว่าโจรอะไรนะไอ้เกตไอ้ โจรอะไรวะแป๊บนึงนะผมบอลืมเขาต้องเรียกว่าโจรอะไรวะ ไปไหนอะ ฮะ บอมาล่าอะไรกันไปใคร แม่ไปกับมันได้ไหม ใครตีกันวะ เอ้ย นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับทำร้ายร่างกายกันเหรอ คุณทำร้ายร่างกายได้ยังไงครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อันนี้เล่นกันเฉย
เขาเป็นใครครับทำไมคุณถึงทำร้ายร่างกายเขาครับ
คนในแก๊งผม
ผมแสนตำรวจโทคนในแก๊งคุณแต่ทำไมไม่ใส่โลโก้แก๊งคุณครับ อันนี้
ใส่ใส่ใส่ครับใส่
คุณนี่นี่คุณไม่มีหลักฐานคุณกล่าวหอนเขาอยู่นะครับ เอ้ยคุณ
ใส่ครับ
อ้าวคุณพูดกับแสนตำรวจ กำปั้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อ่า คุณบอกว่าเขาเป็นคนในแก๊งคุณใช่ไหมไหนอะครับ สูตรแก๊งเขาเขา
ใช่ครับใช่ครับ
ของคุณเขาก็ไม่ใส่อ่ะนี่ถ้าคุณไม่มีหลักฐานคุณกำลังกล่าวหอนคนมั่วอยู่นะครับ
อันนี้ก็เสื้อเสื้อเสื้อครอบครัวผมครับ
ไหนอะครับ ผมไม่เห็นโลโก้ครับ เดี๋ยวต้องรอให้ผู้เสียไอ ผู้ผู้ตุยพื้นขึ้นมาก่อนครับ อย่านะครับ ผมอย่านะครับตำรวจแต่งนะครับ คุณอย่านะผมตำรวจแต่งนะ อย่านะครับ
เพราะว่าผมว่าจะจะเข้ามาจกปูนนะที่ผมบอกใน TikTok
อุ้ยกลัวจังเลยอุ้ยกลัวโอ้ยอุ้ยอ่ะ
ยังไม่เจอปูนเลย
น่ากลัวที่สุดเลยอุ้ยน่ากลัวในจักรวาลเลย
ผมยังไม่เจอปูนเลย <laughs> ผมว่าเต็มตัวได้นะผมว่าผมว่าจับเวลาไว้อยู่
อ๋อ อ่า
หมอมันเป็นลมครับหมอมันเป็นลมครับ
หมอครับ ผมเจอคนสลบอ่ะผม ผมกลัวมากเลย เนี่ยผมเป็นตำรวจมาผมเพิ่งจะเคยเจอคนสลบแบบเนี้ย คือแบบผมขี่รถมาใช่ไหมผมเจอคนสลบไอ้เชี่ย
เนี่ยเห็นไหมผบผมบอกแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยผบ
ก็
เสื้อแก๊งของผม
โอ้โหหมอไม่ฟังอะไรเลยหมอหมอจะใส่บินอย่างเดียวเลยอะหมอ
ผบเดิน ก็คนนี้ คนนี้เขาหวั่นใจเขานะผบ
เขาเขาเล่นโลแก๊งอะเขาบัฟเขาใช้แต่คำหยาบอะมันมันดีกว่าตำรวจอย่างเราไงหรอเธอถึงมองข้ามตำรวจอย่างเราอะ
เกี่ยวเลย
เรามี taser นะ ปิ้วปิ้วปิ้ว
ฟิวฟิวก็
ไปกล่องดีกว่าก่อนจะโดนตีนแก๊ง <laughs> เดี๋ยวแก๊งกระทืบว่ะคนดูไปดีกว่าเว้ย อุ้ยขับรถผิดด้วย โดนแน่ เหรอเฮ้ยสรุปไอ้เก๊กกับไอ้บิลลี่เลิกกันจริงเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นวะ เห็นอุ้มกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ อุ้มเหมือนคนขากุดอ่ะ ดูลายนี้จำลายนี้ของผบกำปั้นไว้ดีหลุดร้อย อุ้ย เอาใหม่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 เมื่อกี้เมื่อกี้ทดสอบเฉยๆเมื่อกี้ทดสอบเฉย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เอ่อแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงเอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอาใหม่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  โอ้ปอพี่บอกเฮ้ยตำรวจมาเฮ้ยอุ้ยตำรวจมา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 ปุ๊บเฮ้ยอาพูด บางครั้งเราไม่ควรจะพยายาม <laughs> บางครั้งเราไม่ควรจะพยายามอะไรวะจริงๆนะแม่งยิ่งพยายามยิ่งกลายเป็นตัวตลกวะจริงๆนะ บางครั้งเราไม่ควรจะพยายามอะไรเว้ย บางครั้งอะ ปล่อยให้มันแค่เทคเดียวก็พอละ อะไรวะทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ ทำไมรถคันอื่นมันแบบมันมันเหินไปอะ And full on e a time away time away โคตรเจ็บใจ เฮ้ยเหี้ยแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว โอ้ยชีวิตกูทำไมมีแต่ timing เนี่ย แค่จะเดินผ่านวงเฉยๆวงเสือกมาปิด อ๋อจกเลยครับ user ครับจกเลยครับ
พบพบเทเทรดไม้หนะครับเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเอา skin ไม้ฟักทองนะครับ
อ๋อ trade skin ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อครับจกก่อนครับผมออกไม่ได้ครับตอนเนี้ย เฮ้ยแต่ว่า skin มัน
ไม่จกได้ไหมครับอยากเทรด
อยู่ข้างนี้ก็ขั้นตอน
<laughs>
เอ้ยผบอย่าแย่งผมดิ
ดูที่คือกาปูด
ผบเทศกิจ
เฮ้ยไอพวกไอพวกข้างนอกอ่ะ เอ้ย ท้าทายตำรวจเฮ้ยมันจะมันปล้นคนอ่ะเร็วๆไอ้ user รีบจก โจรมันปล้นคนไอ้ user เร็วๆ
ไปไป สตาร์ทรถ สตาร์ทรถผมบอกผมสตาร์ทรถ
โตไปทำอะไรวะโตมาเชโกโล
เอามาชิคุรุ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้อะไรเข้าตาครับพอเห็นคุณหมอแล้วก็แบบ อ๋อน่าจะตีนแฟนหมอแหละเข้าตา
ผบ ไม้
เธอมากับผัวเธอตัวกับอายว่าโสด แฟนเจ้า
ผบไม้อะ
ฮะว่าไง
ไม้ไม้ฟักทอง
แป๊บนึงมีเคสมีเคส เมื่อกี้ user ได้ลงทะเบียนไว้อยู่ใช่ไหม
ยังยังไม่ได้ลงครับ
อ้าวแล้วไม้ฟักทองเราอยู่ไหนอะ
อ๋อไอไอก่อนที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนไม้เป็นไม้ภูลงครับ
ลงทะเบียนไว้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใครได้ user จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไม้ฟักทองเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเคโอเค โอ้ยชีวิต
ครับสวัสดีครับผบ
รับ สวัสดีครับ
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 อุ้ยเดี๋ยวนี้โจรเขาเยอะนะครับเราเห็นส่วนมากโจรใส่พวกหัวหมาพวกอะไรเงี้ยใส่
เฮ้ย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 ขึ้นรถเฮ้ยซ้อนท้ายผบมาไอ user มันอยากลองของอ่ะมันมันมันขายกันแดงว่ะไอคิวไอคิวไอ user มันอยากลองของว่ะ
อุ้ย รู้นะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
คิวคิวอุ้มกูคิวอุ้มกู
เอ้ยมันอยากลองของว่ะอุ้มอะไรแล้วมันสี่ที่นั่งไอเฟีย เอ้ยไอ user มันอยากลองของว่ะ
เอาแล้วครับ
เอออยากลองของจัดมาเลยเอ้ยบับไปบับดิบับดิบับดิ
จะดีรอดปะวะจะดีรอดปะวะ ไปแล้วแต่ว่า
เฮ้ยไหวปะเฮ้ย user มาขับรถเก่งปะ
โอ้ไม่เก่งครับบอบอตันเหรอครับ
อ๋อตอนแรกเหรอโอเคโอเค เออรอดูหน่อยรอดูหน่อยไม่เคยไม่ยังไม่เคยไล่ user แบบสักทีเลย user มัน วันวันมันไม่ทำอะไรมันมันติดแต่ฮีมอ่ะ
ใช่ครับผมกำลังจะพูดเลยครับ
ไหนขอดูหน่อยสิมัน มันจะเก่งแค่ไหนวะ ได้ข่าวเขาเขาแบบเขาไปเล่น Five M มาด้วยนะตอนไปเล่นไปนะ
อ่าเห็นเขาพูดอยู่ครับ
เออน่าจะไปฮับฟูจนไม่เปียกอ่ะ เออ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงเนี่ย อุ้ยมันแรงยังวะไอ้เฟิร์มจูนเหรอ
ใช่ครับรถรถเขาจูนมั้ง
เฮ้ยมันจูนเลยเนี่ย
จูนแล้วครับจูนแล้วเห็นเขาว่าจูนแล้ว
เอ้ยถึงว่ามัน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 กล้าอู้อุ้ยเหี้ยโคตรแรงเลย โอ้ย
เขาขับรถไปไหนไปไหนเขาขับไป
อ้าว
อ้าว
ไหนแล้ววะน่ะ มันมันเหมือนจะปลิวไปข้างหลังนะผบผมเห็นอยู่อะ
ไปไหนอ่ะ
เรียบร้อย
เหมือนจะปลิวไปได้แต่ข้างหลังอะเมื่อกี้
เอ้ย
นู่นไงนู่นไงนู่นไงฟลายฟกิตใช่ปะ
ไอ้วะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น่าใช่อ๋อตำรวจ ไปไหนแล้ววะน่ะปลิวไปไหนวะน่ะ
เฮ้ยไปไหนวะ
เมื่อกี้เหมือนชนลายอะไรวะน่ะผบ
โอ้จบเลยโหแม่งแม่งมากับดวงว่ะ โอ้ดวงมันดีโอ้
ลายอะไรวะน่ะเมื่อกี้
ดวงไม่ดีเกินไอ้ยศ แอมมันแล้วนะสงสัยแอมแล้วนะไอคิว แอมแอมอะหลุดอะ
โอ้เนี่ย ผมแต่เดี๋ยวผมดูทรงเดี๋ยวมาเนี่ย <coughs> ไหวไหมครับเนี่ย
เออ แอมเออ
อ่าอ่า
มันดวงมันดีจังวะ
ก็จะเหมือนจะเหมือนประมาณนี้นะไอคิวถ้ารอดอ่ะ
เอ้ยไม่ไม่นะ
ตลอมันต้องรอเปิดเลยดิต้องแชท
ก็ผบครับเมื่อกี้มันเหมือนผมเห็นมีคนไปปล้นตรงลูกไฟอยู่อ่ะ พวกนั้นมัน
คุณครับคุณครับให้ตำรวจไปส่งไหมขึ้นรถเลยได้เลยครับ คุณครับ ไปกับตำรวจได้นะครับ นี่เราเป็นลมตดผ่านรูตูดใครบ้างก็ไม่รู้หรือเปล่าวะ น่าจะไม่มีไมค์ทรงนี้ เฮ้ยมันจก ดูเหินดีไว้เหินลุงปั้น อาปูโหลเลยเลยเฮียเลย
อ่า
เอ๊ะ
ตำรวจขึ้นขึ้นไป
อ้าวเฮ้ยหัวหมาว่ะ
โอ้โห กลับแบบกระจุกอย่างเดียวเลยอ่ะเนี่ย
เอ่อโทษนะครับรถคุณอยู่ไหนครับพ่อหนุ่ม
เขาอาจจะอยากวิ่งไล่จับกับผมเปล่า
แคปชื่อก่อน บนหัวเขียนผู้เล่นใหม่เผื่อมันออกแคปชื่อไปละ แคปชื่อไว้ก่อนแคปชื่อไว้ก่อน
ไปแล้ว
เขาอาจจะแบบวิ่งไล่จับกับผบเปล่า
รถเขาอยู่ไหนอะ ฟาร์มอะไรดีสุดครับฟาร์มโยเกิร์ตครับผมถ้าเรามีเวลาน้อยเรียกแนะนำฟาร์มโยเกิร์ตครับทำ loop เอาครับแป๊บๆได้ได้เงินเป็น M ครับแป๊บๆได้เงินเป็น M แป๊บๆได้เงินเป็น M ครับ แต่แต่ความง่ายมันก็จะเปลี่ยนไปหลัง หนึ่งจุดศูนย์ นะครับแนะนำ
เราเราบอก
ถ้าเก็บเงินได้ก็แนะนำให้ให้เก็บเงินครับรีบเก็บเงินใน patch นี้ครับเพราะ patch หนึ่งจุดศูนย์ จะเหนื่อยมาก หรือว่าเขารถไปตรงไหนวะ
เพชรหนึ่งจุดศูนย์เหนื่อยวันนี้เราบอ
ผมหมดละ
นั่นนั่นเอา
เฮ้ย เฮ้ย หาย
ได้ไงวะน่ะ
ไม่ไปไหนวะ
ข้างหลังข้างหลังไปแล้วครับผบ ไปนู่นแล้วครับผบ ไปนู่นแล้วครับ
เฮ้ยหาย เฮ้ย อ้าว โอ้ดูความพยายามของเขา เฮ้ยเดี๋ยวไปได้เฮ้ยไอคิว ไอคิว ไอคิวไอคิวดูไอคิวอย่าไปไอคิว มันไปกันไอคิว
ผมผมผมยิงนะครับผบ
เดี๋ยวขอลงไปอีกทีดิ
ถ้าผมยิง
เออไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
ยิงกูก็
ขออนุญาตนะครับ สายไฟหนึ่งนะ อ่ะสองนาทีพอครับไม่เกี่ยวเยอะ
ไม่ไม่ต้องเอายา
ไม่เป็นไรครับ Someday City ครับ
บนเรา
เฮ้ยมีคนจก ตึกแดง อยู่ไหนวะ ตรงไหนนะ อ๋อนี่นี่นี่
เรามาฝึกงานเรามาฝึกงาน
โอ้ยอายุอยู่ไหนวะอยากไล่อายุว่ะ แม่งรอดได้ไงวะเมื่อกี้แม่งดวงดีจัด
ผมว่ายิ้มแฉ่งแล้วอะ
เออแอคแล้วอะแต่ในใจคิดอะกู
แอกแล้ว
ในใจกูจะคิดอะกูทีเดียวพอละอะไรแบบนี้
เอ้า
หยุดครับเทสลาสีแดงครับตอนนี้ผมมากับร้านตำรวจพลเอกประหยัดนะครับ
ล่ะ
ออกไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะตรงนี้
ว้าวว้าว
อุ้ยอุ้ยเทสลาชนรถคนอื่นเขากระเด็นได้ด้วยเหรอวะ
ยังยัง
ไม่อยู่กับตำรวจเนี่ยอยู่กับผบเนี่ยนั่งรถกับเขาอยู่เนี่ย กำลังฝึกปฏิบัติงานอยู่
ไอคิวไอคิวเทระยำปะยิงยางตำรวจด้วยกัน
ไม่ไม่โชว์เดียวเลย
เทระยำ
ผมว่าผมว่ายิงยิงล้อตำรวจสักล้อก็ได้นะผมว่า
โชว์เดียวเลย เอาแบบได้ก็มีผิดนะครับผบ
เฮ้ยตลอเคสนี้ไปเลยตลอเคสนี้ไปเลยเคสนี้ไปเลยครับเดี๋ยวผมไปเอาเคสใหม่
หนาไม่ต้องเหนื่อยเลยสบายเลย
ไอโอ๊ตบอกมันจะเข้ามาจกไม่เห็นแม่งไม่เห็นหนังหน้ามันเลยวะ ไอสองตัวนั้นมันไปกัดอะไรกันอยู่ในคุกวะ โดนเจียวแทนที่มันจะสลด
ผบครับมีสายบอกมาว่าอยากคนไล่ครับ
บอก
เฮ้ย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 ไอสองคนนี้ขับขับโหด ไอสองคนนี้ขับโหดเดี๋ยวเราดูได้เลย ซ่อมรถก่อน เมื่อไรครับซัมเดย์ซิตี้ครับ ไม่แม่ก็เล่นได้ครับไม่แม่เล่นได้ครับ
ยูเพื่อนสตรอเบอรี่สามร้อยสามสิบห้าบาทแล้ว
ไม่ได้ฟาร์มเลยเพื่อน
กูมีอยู่เจ็ดสิบห้า
ต้องสมัครไหมครับพี่ กดข้อแมปแล้วก็จอยกลุ่มครับผม ไปแล้วฉันเคยรักเขามาก่อนมาลองดูสองคนนี้ดิว่าจะโหดแค่ไหน
เหมือนเหมือน เหมือนตัวขับจะตึงเหมือนนั้นผบ
Let's go ตัวขับตึงอยู่ใช่ไหม
เขานิยมขับเทสลากันนะเนี่ย
เหมือนเขาจะเอาผู้เล่นใหม่มา
ช่วงนี้คนอ่ะมันเทสลามันคุ้มค่าไงด้วยราคาแล้วก็ด้วย
มันถูก
เออสมรรถนะภาพทางเพศ
แล้วมันแรงด้วยใช่ไหมผบ
ใช่ อุ้ยเสียงอะไรมันตั้มวะ เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยนั่นไง
อืมนี่ ผมว่า
เรียบร้อย
ไม่น่าดูดครับนู่นครับไปนู่นแล้วผมเห็นข้อความอยู่อะตกเหมือนจะตกน้ำไปหรือเปล่านะ
ไปไหนแล้ววะ
ตกน้ำใช่ปะไม่ใช่ไปไหนแล้ววะนะ
ไปไหนแล้ววะน่ะ
เอาหายเลย
หลุดแล้ว เฮ้ยหายเลยไวจัด
ตั้นหลุดเลย โอ้
โอ้ย
ไว้ชัด
โอ้ยโคตรเท่อะโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย
โอ้เปีย เปีย
วาวะ
เราก็น่าจะรอดนะเพื่อน
เฮ้ยเจ้างั้นเลยเหรอ
เอ้ยลองดูดิคิวลองดูคิวลองดูเอา
อ่ะ
อ้าม ไอคิวเพื่อน
ผมว่าผมต้องจูนใหม่วะแป๊บนึงนะ ผมต้องจูนเรื่องวงเลี้ยวรถใหม่วะแป๊บนึงนะช่องแชท เวลาที่ย้อนเวลาเรานั้นไม่หวนกลับมา
ไอคิวเพื่อนกูได้รถ
สวัสดีครับ เป็นไรลูก ผู้เล่นใหม่ผมไม่ค่อยอยากไล่เลยผมพูดตรงๆเลยนะเพื่อนๆ ผมสงสารเขาครับผู้เล่นใหม่อะรถเขามันไม่แรงไง รถเขามันไม่แรงรถรถรถตำรวจมันแรงไงผมเลยไม่ค่อยอยากไล่ ผมสงสารเขาครับเพราะว่า มันเห็นกันยังไงมันก็เห็นกันกันเห็นเห็นกันอยู่แล้วครับว่า ว่ายังไงมันก็ต้องเกมอ่ะมันน้อยมากเลยนะที่แบบว่าจะขับรถประชาชนมาแล้วก็คือแบบจะหลุดอ่ะ รถผู้เล่นใหม่แล้วมันจะหลุดอ่ะมันมันเป็นอะไรที่ยากมากอะครับ แทบจะไม่มีโอกาสเลยละมั้ง นอกจากจะใส่กล่องจูนจริงๆอ่ะอันเนี้ยอาจจะมีสิทธิ์แบบ <coughs> อาจจะมีสิทธิ์แบบหนีตำรวจได้อะครับ ถ้าเดี๋ยวถ้ามีเคสเด้งมาผมผมจะปล่อยเคสนี้เลยนะ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าไล่ไล่ไล่อยู่แล้วมีเคสใหม่มาเดี๋ยวผมจะไล่เล่นเล่นไปเรื่อยๆนะไล่แบบให้เขาชนจนพังเอาเอง ถ้ามีเคสใหม่มาเดี๋ยวผมถึงจะนี่เขาตกวะนะตกรถวะนะ เอา เอาพาติดกันหมดเลยทีนี้ เอาเอา เอาแล้วก็เลยบักกันหมดเลยเอา โอ้ยเอาโอเคขึ้นรถไป โอเคไป ผมแต่ผมไล่ ไล่เล่นๆไปแล้วกันนะ <coughs> เฮ้ยคนที่อยู่ในแชทน่ะใครอยู่ในเมืองอ่ะไปจกปูนหน่อยแล้วจะได้ปล่อยเคสผู้เล่นใหม่เคสนี้ จะ อายใคร ไหม แล้วใครจะไหวกับผมวะเนี่ยไหว รถแรงๆก็ไหวแล้ว รถตำรวจมันมีข้อเสียอยู่ครับถ้าเลี้ยวบ่อยๆมันสะบัด รถตำรวจมันเครื่องสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดครับ มีเคสใหม่มาละเราไปเคสใหม่กัน เออเทสลาว่ะ ต้องงี้หน่อย
ผบเทสลายิงอย่างยากเลยจริง
ใช่เหรอ
ใช่ผบ
ยิงยากเหรอครับ
ใช่ผบ
มาพวกเราอย่าให้หลุดนะเสียชื่อสอนอนะ
ยิงโดนปุ๊บ